ตุนมันนอนมันฮ้อนบ่นี่ว่าตุนนี่ไหม มันฮ้อนบ่นี่ฮะ ฮ้อนบ่ตุน นอนแบะแท้พวกนู้นนี่นอนแบะ แบะแข้งแบะขาอยู่นี่มันนี่ โอ้ยแต่เหลือตุนมายามฮ้อนบัดนี้ หดน้ำปูนเทือตลอด ไปนอนขี้หินทรายตุน น้ำไปซื้อขี้หินทรายแล้วก็นอน ฮ้อนเอ้า ตุน ตุน ตุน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  เอ้าเอ้าเอ้า แป้งเสือแล้วยังมีเบิดบ่มัดกระได ฮะ เอ้าเอ้า เอ้า สีหูสีตาแล้วมันเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าพี่เด็กกัด มดบ่ มดกัดบ่เอ้าเอ้าเอ้า อ้วนหลายอย่างก็มีเป็นกินหลาย เพื่อน กินหลายหลายอย่างก็มีเป็นเฮ้ย เอาขึ้นนานมาฉีดวัคซีนแท้ตุน เอ้า เอ้า ย่างมีเป็นนั่นน่ะนั่นน่ะเอ้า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  อืม พูดไปนอนห่มมาเชอรี่พูดไป ไปพูด นอนห่มเด้ อย่างไม่เป็นนะเพื่อนนะเออไปนอนอยู่พุ่นละมันยังเย็นเออนอนพุ่นละนอนลง นอนลงนอนลง กินน้ำแล้วบัดนี้ กินน้ำแล้วบัดนี้ พูดไปนอนห่มเชอรี่พูดไป นี่กลับมาแล้วบัดนี้ ไปนอนไปนอน นอนลง นอนลง นี่ <laughs> นอนลงเออ แต่เหลือตุนเนาะฮ้อนแม่นบ่ตุน คนก็ฮ้อนคือกัน อากาศฮ้อนแต่เหลือตุนสัตว์ ถ้าตุนน่ะนอนแต่มองอันเอาปูนเอา เอาน้ำหดปูนไว้มันก็ไปหานอนเย็นๆ แต่ว่าย่านน้ำ คักเป็นตะตายย่านน้ำนี่ เอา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  ฉีดน้ำเสือนี่เล่นแต่เอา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 ลูกมีได้เอาเอา เนี่ยอย่าไปกัด เอาไม่น่ากินได้นั่น ตุน เบิ้งมันนี่เบิ้ง เบิ้งมันสิไปกัดเพื่อนนี่ฮะ